สวัสดีครับเพื่อนๆช่างสามัญประจำบ้านทุกคนคลิปนี้นะพิเศษเลยนะครับผมมีผู้ช่วยมานะครับผมเป็นใครนั้นเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับก็ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงพร้อมกับคอมเมนต์บอกว่าทำไมถึงชอบดูมิสเตอร์ปุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับครับเพื่อนๆวันนี้นะครับมีคนมาเยี่ยมเยือนนะครับก็เลยใช้งานซะเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครนะครับนี่นะครับผมจะบุผนังนะครับผู้ช่วยของผมก็ ยืนอยู่นั่นเองนะครับ สวัสดีครับช่างโจ๊กนะครับผมช่างโจ๊กลำปางนะครับผม
DFC มิสเตอร์ปุ้ยนะครับวันนี้มาเที่ยว
วันนี้มาเที่ยวแต่ก็เจอมิสเตอร์ปุ้ยใช้งานใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ได้ว่าใช้ช่วยนิดนึงนะครับพอดีทำคนเดียวมาหลายวันแล้วนะครับก็พอดีจะบุผนังนะครับเดี๋ยวให้ช่างโจ๊กช่วยแล้วกันนะครับวันหนึ่งโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มการติดตั้งแผ่นผนังนะเดี๋ยวเราจะติดตั้งแผ่นเต็มกันก่อนเพราะว่าคลิปที่แล้วผมได้ทำการบุนะครับตัวฉนวนกันความร้อนไปแล้ววันนี้ก็จะมาบุผนังต่อโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มติดตั้งกันครับเพื่อนๆ
อันนี้ โอ้ ย เดี๋ยว
นี่น้ำมันหล่อลื่นเลย ดูจากอาการแล้ว
อยู่ได้ทั้งวัน
อยู่ได้ทั้งวัน แป๊กเดียวอยู่ได้ทั้งวัน
อ่ะเดี๋ยวมา
อ่ะเหยียบไปครับ รอดไหมเนี่ยวันนี้
ไม่น่ารอดเราดู
ไม่น่ารอดไม่น่ารอด
พลาด
พลาดซะแล้วรูแรกก็พลาดซะแล้วโอ้โห
อ่ะจริง โอ้
โอ้ยช่างให้ตัดแผ่นแค่นี้ทำอะไรวะเนี่ย เอาอีกแล้วช่างมือไม้สั่นตลอดครับ <laughs> นิ่งยังครับนิ่งยัง
แทนที่ได้พัก พามาแล้ว
พามาเที่ยว วันหยุด
แต่โคตรร้อนเลยอาการออกบ่ายสามที่ไรเป็นงี้ทุกที
มือสั่น
แถวนี้มีที่เที่ยวไหม
ทำงานก่อนดีกว่าไหม
ผมมาเที่ยวผมไม่ได้มาทำงาน
เอาผมทำงาน
คือผมมาเนี่ยต้องต้อนรับสิแบบพาไปเที่ยวไม่ได้พามาตากแดด
นี่คือวิธีต้อนรับของผม
โอ้ตายเลยอย่างนี้ผมอยู่บ้านผมก็ทำได้อยู่บ้านผมก็ตากแดดอยู่แล้ว
อ๋อ
ลำปางร้อนกว่านี้อีก
ลำปางเขาบอกลำปางหนาวมากไม่ใช่ครับ
โอ้ อันนี้มีเล่นน้ำไหม
มันก็พอมีครับมันก็พอมี
เล่นน้ำนะเดี๋ยวไปเล่นน้ำเนี่ยเล่นน้ำดีกว่า
เดี๋ยวไปพาไปคลายร้อน
ไม่ไหวว่ะยอมไม่ไหว
โอเคครับเดี๋ยวพักพาช่างโจ๊กไปเล่นน้ำดีกว่านานๆจะมีคนมาเยี่ยมเยียนนะครับก็เป็นการแกล้งเฉยๆนะครับที่จะให้ยิงแผ่นอะไรนะครับผมเพื่อนๆตอนนี้ก็ผมก็พาช่างโจ๊กนะครับมาถึงที่เรียบร้อยเป็นไงช่าง
ได้
บรรยากาศ <laughs> คนเยอะมากครับดูน้ำนะครับตอนนี้เนี่ยเราจะนั่งตรงริมๆนี้แล้วก็เท้าหย่อนแช่น้ำหรือว่าช่างจะโดดน้ำก็แล้วแต่ช่างตามสบายโอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็นะครับพาช่างโจ๊กมานั่งรอตรงแค่นะครับ สั่งอาหาร มาทานอาหารมากินอาหารกันก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับ ก็พาช่างมาดูน้ำนี่นะครับ เป็นแลนด์มาร์คของท่าตะเกียบนะครับ ผมก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เรียกว่าน้ำตกบ่อทรายแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นน้ำที่ปล่อยลงมาจากเขื่อนนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ดูนะครับผม อันนี้อยู่ด้านบนนะครับของต้นน้ำนะครับ ผมข้างล่างนั้นจะมีอีกไปอีกไกลนะครับ เพื่อนๆน้ำใสๆไหลเย็นๆนะครับ ผมนอนแช่สบาย ช่างโจ๊กสักหน่อยไหม <laughs> ลงสักหน่อยไหมไม่ลงอ่ะ <laughs> มันติดอะไรของยางไม่ยอมไป <laughs> อะไรน่าจะน้ำหนักเกินแล้วนะ
ตอนแรกด้วยสองคนติดแน่
<laughs> ได้คนเดียวนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับ ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ ก็สามารถแวะเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะครับ ตรงที่น้ำตกบ่อทรายนะครับ ก็ตั้ง GPS มาเลยนะครับ น้ำตกบ่อทรายท่าตะเกียบฉะเชิงเทรานะครับเพื่อนๆเป็นแลนด์มาร์คของท่าตะเกียบนะครับ ตอนนี้ก็นี่นะครับ เป็นไงครับช่าง บรรยากาศ
ยอดครับผม
สุดยอดเลยนะอาหารก็ นี่นะครับ น้ำก็เย็นสบาย ตอนนี้น่าจะชุ่มฉ่ำมันเลยแหละผมว่า
มา
มาเลย
ได้เวลา
ได้เวลาปุ๊บมาเลยนะครับผม
เห็นอะไรเลยดู
ดูนะครับ ช่างโจ๊กนะครับ บอกว่าร้อนร้อนร้อนอยากแช่น้ำเป็นไงครับทีนี้สมใจไหมครับ
มาทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งเสียงทั้ง
มาครบวงจรเลยนะครับผม
ตรงนี้ไม่มีน้ำป่าใช่ไหม
<laughs> ไม่มี
เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน
แค่นี้ก่อนแล้วครับไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ขอบคุณช่างโจ๊กนะที่มาเยี่ยมนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ยัง <laughs> ไงก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปดูแล้วก็ไปกดติดตามช่างโจ๊กได้นะครับ ที่เพจอะไรครับฝากได้เลย
ช่างโจ๊กลำปางครับผม
ครับผม
ก็ เป็นแนวเดียวกันเลย
ครับ
ครับผมก็กำลังขึ้นบ้านแบบนี้อยู่เหมือนกัน
ใช่ครับผมเคยเห็นช่างโจ๊กทำอยู่นะครับโอเคถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมก็จะไปเยี่ยมเยียนที่ลำปางเหมือนกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
โอเค เดี๋ยวผมบ๊ายับาย
บ
อย่าลืมติดตามช่างโจ๊กลำปางด้วย
ไป ช่างโจ๊กด้วยนะครับ <laughs> ฝากด้วยครับผม
ผมไปหาน้ำเล่นดีกว่า